ยิ้มมันยากตรงไหน
อืม
ท่านปู่หมอก็ดีกับข้า ข้าก็ต้องมีความสุขสิต้องหัวเราะอยู่แล้วล่ะ
โอ้ข้าดีกับเจ้าตรงไหนไหนบอกมาให้ข้าฟังดิ
ก่อนหน้านี้ ท่านดีกับข้ามาก ดูอย่างครั้งนั้นสิ ท่านปู่เสี่ยงอันตรายช่วยพี่โป้เอาไว้ แล้วครั้งนี้ข้ายังไม่ได้ทันขอร้องท่านเลยท่านก็ช่วยท่านพี่ข้าเอาไว้ด้วย คนสองคนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยสักนิด แต่ที่ท่านทำ เพราะว่ากลัวข้าเสียใจ
แต่ข้ารู้สึกเสียใจ เพราะข้ากลัวเจ้าเสียใจก็เลยช่วยพวกเขาแต่พอช่วยพวกเขาแล้ว ใจเจ้ากลับเป็นทุกข์อีก
ข้า ข้าจะเป็นทุกข์ได้ยังไงกัน พี่โป้กับท่านพี่รอดมาได้ ข้าก็ต้องดีใจสิถึงจะถูก
อืมยายตัวแสบ เจ้าดีใจจริงเหรอ
ท่านปู่ซุปได้ที่แล้วล่ะว้าวหอมมากเลยอ่ะ
อืม
มา ข้าตักให้ท่านนะ
อืมอืมอืม
เสี่ยวอยู่บอกว่าใส่ตัวยามากมายลงไปในนี้ไว้บำรุงกำลัง
อืม
อ่ะมาข้าป้อนให้
งั้นมามาส่งไม้ข้าส่งไม้ข้านี่อ่า
อ๋อ
อ่าข้าจะป้อนเจ้าเอากินซะ
ข้าข้าไม่ได้ป่วยนะทำไมต้องกินด้วยล่ะ
อืม อาการเจ้ากำลังสาหัส อืมอ่ะ อืมอืมอืม ดูตัวเองสิผอมลงเยอะเลย ผู้หญิงคนหนึ่งเร่ร่อนท่ามกลางยุทธภพ เพื่อช่วยคนอื่นสุดท้ายก็บาดเจ็บซะเอง ก่อนหน้านี้เราสองคนทะเลาะกันมาแต่พอปู่เห็นเจ้าแล้วก็อดห่วงไม่ได้ ต่อไป อย่าไปจากปู่อีกเลยอยู่ที่นี่แหละ ปู่ไม่อยากให้เจ้าต้องทนทุกข์ขนาดนี้อีกแล้ว <laughs> นะ
ท่านปู่
<laughs>
พี่สาว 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 ท่านร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่แค่ห่วงสุขภาพท่านปู่เท่านั้นเองล่ะ
เออพี่สาวดูนี่จดหมายที่พี่หมิงเย่ซินเขียนให้ท่าน
จดหมายเหรอ
ท่านปู่หมอเพิ่งรักษานางแต่นางก็หายไปแล้ว
ท่านพี่ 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 ท่านพี่ท่านอยู่ไหน ท่านพี่ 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 ท่านอยู่ที่ไหนอ่ะ ข้าขอโทษนะ ข้าไม่ดีเองอ่ะ ข้าควรจะเชื่อท่าน ข้าควรจะเชื่อท่าน ท่านได้โปรดกลับมาเถอะ
หัวเอ๋อ พี่ไปแล้วจริงๆสิ่งเดียวที่พี่ทำให้ได้คือพาช่วยลงไปให้ไกลๆเช่นนี้แล้วโลกของโป้อังเสาะจะไม่มีหมิงเย่ซินไม่มีช่วยลง พี่โป้ที่เจ้ารัก ก็จะมีเจ้าคนเดียวดีกับเจ้าคนเดียว พี่ไม่อาจดูแลเจ้าได้อีก รับปากพี่ ว่าเจ้าจะมีความสุข
ท่านพี่ไปแล้ว ท่านพี่ไปแล้ว
ไอ้ตัวแสบ
ท่านปู่เจอท่านพี่ของข้าหรือเปล่าเจอไหม
อืม อืม ตัวแสบอย่าร้องไห้เลยการที่หมิงเยซินจากไปสำหรับเจ้า กับโป้อ้างสอแล้วอาจเป็นเรื่องดีนะ
ท่านว่าไงนะ
อืม
ข้าไร้ซึ่งพี่โป้ได้แต่ข้าไม่อาจไร้ท่านพี่ได้
อ้าว
ท่านพี่ ได้ยินที่ข้าตะโกนเรียกท่านไหม ท่านพี่ ท่านอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
ได้ยินที่ข้าตะโกนเรียกหรือเปล่า